สวัสดีค่ะทุกคน เกดนะคะกำลังจะไปนวดค่ะ แต่ว่าเกดเดินผ่านที่นี่ค่ะ สีสัน น่าสนใจมากเลยค่ะ อันนี้คือ Community Mall ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเกดเข้าไปดูหน่อยดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง คลิปนี้เกดอะขออนุญาต CQ เรียบร้อยแล้วนะ แล้วเขาก็บอกว่าถ่ายได้ ตรงนี้เป็นร้านแลกเงินค่ะ อ๋อ เข้าได้สองทางคือข้างนี้กับข้างโน้น แล้วก็ถัดไปเป็นอะไรคะ ถัดไปก็ยังเป็นร้านแลกเงินอยู่ค่ะ ร้านเครื่องสำอางค่ะทุกคน by Eve and Boy อ๋อ เขาเพิ่งเปิดนะคะ ร้านก็เลยยังไม่เต็มยังมี ล็อกว่างๆให้เช่าอยู่ อันนี้คือร้านเค้กเหรอคะ ร้านกาแฟค่ะ มีเค้ก มีกาแฟ น่ารักเชียว เค้กเฮาส์ ร้านดอกไม้ค่ะ มีร้านนวดหน้าด้วยค่ะ เกดเห็นเขากำลังกดสิวอยู่ After Moon แต่ว่าเขายังไม่เปิดอ่ะ ถ้าเปิดคงจะน่ารักเนาะ เอ๊ะ นี่ไปไหนคะ โซกิว อ๋อ ไปทางนี้ น่าจะขึ้นไปข้างบนนะคะ โอ้ ปิ้งย่างเกาหลี โซกิว อ้าว มีร้านเดียวชั้นสอง ชั้นสองมีแค่ร้านเดียวค่ะทุกคน เกดเดินไปดูที่ชั้นสองแล้วค่ะ ร้านอื่นๆเขาก็กำลังทำอยู่ แต่ว่าเขายังทำไม่เสร็จ เราก็ไปดูชั้นหนึ่งต่อนะคะ เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกกันด้วย อ๋อ เขาไม่ได้กำลังกดสิว เขาต่อขนตาอยู่ นี่ร้านอะไรคะ ร้านไก่ทอด Millionaire Chicken โอ้ น่ารักเชียว มาม่าเผ็ดเกาหลีค่ะ อุ้ยมีห้องเด็กเล่นด้วยค่ะ มีร้านเยอะแยะเลยค่ะ แต่ว่ายังไม่เปิด ที่เปิดแล้วก็มีไม่กี่ร้าน แต่ว่าอีกสักพักก็น่าจะเต็มแล้วค่ะ มีเซเว่นด้วยนะคะตรงโน้น นี่ค่ะ เซเว่นแห่งแรกของปอยเปตค่ะ เดินไปชื่นชมหน่อย จ่ายเงินเป็นดอลลาร์กับเรียวค่ะ ข้างๆกันเป็นร้านนั่งเล่นค่ะ เป็นผับ มีตู้ ATM อันนี้ AC ลีดาค่ะ อันนี้อะไรอะ ABA ค่ะ อุ้ยเดี๋ยวเกดต้องรีบเดินแล้วค่ะ เริ่มมืดแล้ว เดี๋ยวจะไปถึงร้านนวด ข้างหลังเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะทุกคน แล้วก็ข้างๆอะค่ะ ตรงนี้เป็นตึก 18 ชั้น ตรงนี้ตึก 25 ชั้น ข้างๆเป็นตลาดค่ะทุกคน ได้ข่าวว่าชื่อตลาดนีออนค่ะ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูสักหน่อยนะ ทุกคนคะ ว่าจะถ่ายให้จบแต่ว่าตอนนี้ไปดูผับก่อน จะได้ไปรีวิวผับแล้วนะสำหรับคลิปนี้เกดคงต้องขอจบแค่นี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย